สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามา ทำลูกโป่ง
ว้าว ลูกโป่งน้ำเหรอคะ
ครับ
สองลูก ไปเร็วเร็ว
ระวังชุดเปียกกันนะคะ อาบน้ำกันแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เจ็บปะ
อันนั้นสีอะไรคะน่ะ
อือหือ
อ้าวคุณ คุณมาล่อมๆมองๆหลังฉันทำไม
หนูเอาสีส้ม
ไอ้
โอ้ยใหญ่ไปใหญ่ไป
ไม่เป็นไร เอาออกก่อน
เออโอ้โหโอ้โหมีภูไปเยี่ยวอย่างในน้ำนะลูก
เงี้ยวอ่ะ
โอ้ ว้าว
อะไร
แล้วต้องทำไงต่อไปคะ
ต้องมัดมัดมัดให้เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
<laughs>
น้ำเข้าปาก
ระวังโดนด้วย
เลย
น้ำใหม่
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ไหน
เอาลงหัวเอาลง
ไหนสกปรกอ่ะ ต้องล้างก่อนลูก เอาล้างก่อน
ลงหัว
ล้างยังไงอะหนูไม่กล้าหยิบมันมันเหมือนขี้
เอาลูกพี่จัดการให้ลูกน้องหน่อย เราเบาๆกระดูกเดี๋ยวก๊อก
อันนี้ไม่ได้อะ
อันนี้
มันมัดไม่ได้
มันไม่ได้ก็น้ำออกนิดนึง
โอเคได้ละ
มันเป็นขี้จ้ะ
โดเฉย
ในน้ำมีแต่ อะไรไม่รู้
ดีๆดีๆค่ะดีๆ
ไม่ได้อ่ะ
ฉันจะฟ้าใสแก่
ต้องเอาใหญ่
นี่น้ำ
มันละจ้า มาเอามา
เดี๋ยวแล้ว ไม่ใช่น้ำรั่วเห็นหรอ
โอ้ย
โอ้ยไม่รั่วโอเค
โอ๊ย
ลูกพี่อันนี้ นี่ลูกพี่
โอ๊ยลืมไม่ถึง
ลูกตัวเองไหนใหม่จะเอาลูกไหน
ไหนดูผลงานหน่อยค่ะ น้ำจากลูกโป่งลูกโป่งใส่น้ำ
อะไรเนี่ยทำไมมันเล็กจังเนี่ย
ไม่ได้อันนี้ถูกแล้ว
มา พี่เอาอันนี้
เฮ้ย
สวัสดีครับ
อันนี้ของพี่ลูกพี่
อันนี้ลูกนี้เอ้ย
อันนี้ลูกหนู
นี่ลูกพี่
นี่ลูกหนู
ไปลุย
โอ๊ยยัน ยันเดือด
มานี้พร้อมยัง
เฮ้ย
ปีใหม่พร้อมยัง
ยัน
เดี๋ยวค่อยเอาลูกอันนี้ไปทิ้ง เราไปโยนสามลูกแรกกันก่อน